ยายกะต่าใหญ่สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาหาเห็ดคือเก่าล่ะจ้า พาพี่น้องเข้าป่าเข้าดงไปส่องเบิ่งเห็ดคือเก่าเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ฝนบ่ตกจ้า ดินเพิ่นจะแห้งๆ แต่บ่ฮู้ว่าเฮาสิได้หลายส่ำใดเนาะ สิหมานบ่ ไปติดตามกันได้เลยจ้า เข้าป่ามากะพ้อเห็ดละโงกพี่น้อง ดอกหนึ่งก่อนจ้า ดอกแรกแหกหมานเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวนี้เห็ดละโงกเริ่มออกหลายแล้วจ้า แต่ว่าป่านี้สิมีบ่ ดอกแรกเนาะจ้า แต่ป่าอื่นเพิ่นกำลังเก็บกันอยู่จ้าเดี๋ยวนี้ ดอกกำลังเป็นตาแกงเลยเนาะ เห็ดเฟืองน้อยจ้า พ้อเห็ดละโงกเหลืองจ้า แต่ว่าดอกบ่ใหญ่จ้า มาเก็บนำกันจ้า ดอกเป็นตาฮักจ้ะ ตะเปาะตะแปะ ป่านี้เพิ่นสิโล่งๆ โปร่งๆ จ้ะ เห็ดนี่แม่นเห็นเบิดซุดอกเลยจ้ะ คันแม่นออก มาช้านี่เกือบบ่ได้กินละพี่น้องเอ้ย หมู่นี้มีสี่ดอกจ้ะ พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ดอกกำลังแกงจ้ะ เห็ดแดงดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งจ้า บานเต็มที่แล้วจ้า เห็ดเผิ้งแย้ดอกหนึ่ง ไข่เขียว ตูมมันจ้ะ อู้ มาพ้อแล้วจ้าพี่น้อง เบิ่งนำกันจ้า พุ้นดอกงามๆ จ้า พุ้นๆ ทางพุ้น ไปเบิ่งนำกันไหม ทางพุ้นจ้า มีเห็นอีกแล้ว สองดอกจ้า ดอกตุ้มๆ จ้ะ เป็นตาแกงเนาะ มื้อนี้อยากบานแฮงแล้วจ้ะ แต่ว่าดอกก็ยังแข็งดีอยู่ ผึ้งแย้จ้ะ ฝนบ่ตกอากาศเริ่มแห้งแล้วจ้ะ ดินเริ่มแห้งแล้ว ดอกบ่ค่อยใหญ่จ้ะ อากาศ ฝนก็บ่ตกเนาะ ดินแห้งๆ จ้ะ คือสิฝนถิ่มช่วงไปอีกหลายมื้ออยู่จ้ะ เอาใส่กะต่ากันจ้ะ มื้อนี้เห็ดดอกบ่งามเลยจ้ะ เห็ดขาลายก็คือ เดี๋ยวต้องย่างเลาะเบิ่งอีกสักหน่อยเนาะจ้ะ บดดินจ้า ผึ้งแย้ดอกกำลังแกงเลย เห็ดหยังพี่น้อง เบิ่งก่อน เห็ดอีหยัง เห็ดหาดบ่จ้ะนี่ ซอยเบิ่งแหน่จ้ะ แม่นบ่ แม่นเห็ดหาดบ่จ้ะ สองดอกจ้าพี่น้องเอ้ย เห็ดบานเบิดแล้วจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ งามๆ เลย เห็นของดีแล้วจ้า พี่น้องเห็นนำบ่ ไปเก็บกันจ้า กำลังงามเลยจ้ะ ดอกสวยๆ เลย กำลังงามเลย เกือบแม่นแต่ดอกเหยียบเพิ่นจ้ะ บ่แนมบ่เห็นแหม ฮวกมา มาค่อยพ้อเอา โอ้ย ดอกงามเลยจ้ะ โอ้ เป็นตาแกงแซ่บเนาะ เผิ้งขมิ้นจ้า ดอกเพิ่นแข็งดี แกงแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกแบบนี้ เผิ้งแย้จ้ะ ขึ้นราจ้ะดอกนี้ ดอกน้อยๆ ดอกหนึ่งจ้ะ เผิ้งแย้ ดินกะแห้ง ดอกเห็ดกะบานจ้า บานแล้วเฒ่าแล้ว เห็ดขอนจ้า <laughs> เห็ดเบื่อจ้ะพี่น้อง บ่แม่นเห็ดขอนเด้อ เว้าหยอกซื่อๆ ดอกกำลังเป็นตาฮักเลยจ้ะนี่ น้อยๆ พอดีแกง มาเก็บเห็ดนำกันจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อ ดอกกำลังพอดีแกงเลยจ้า มีจักดอกนออยู่นี่ จ้า ดอกเพิ่น แนมหาก่อนพี่น้อง แนมหาซอยแหน่จ้า ป่าเพิ่นกะโปร่งดีอยู่จ้า หาง่ายอยู่ แต่ว่าถ้าเห็นดอกเห็ดแล้วกะเก็บได้เกือบเบิดซุดอกจ้ะ ผู้มาทีหลังนี่กะเกือบจะบ่ได้คือกันเนาะจ้ะ ลักษณะป่าเพิ่นเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ป่ะ ไปหาต่อจ้ะ แมงกินเลย เกือบเบิดดอกเลยจ้ะ พ้อเรื่อยๆ อยู่จ้ะ โอ้ย เจ้าป่าเพิ่นกินคอหักไปแล้วจ้ะ เสียดายเนาะ แบ่งเพิ่นกินนำกันจ้ะ โอ้ย เพิ่นยังนอนเฝ้าอยู่พี่น้องดอกนี้ เจ้าป่าเพิ่น สามดอกจ้า สามสี่ดอกน้อยๆ จ้ะ เห็ดเผิ้งแย้นี่ ดอกน้อยๆ นี่แซ่บเด้อจ้ะ หวานดีเด้อจ้ะ เห็ดเผิ้งเทียนหรือว่าเห็ดเผิ้งเณรน้อยจ้ะ ขมเด้อจ้ะนี่ แบบนี้เพิ่นจะขมจ้ะ อาจจะเป็นเห็ดเผิ้งหวานเด้อจ้ะ ที่ว่าเป็นเห็ดเผิ้งขม แต่ว่าเพิ่นจะมีรสขมติดนิด เฒ่าแล้ว เอาไว้เป็นเชื้อจ้ะ มาเก็บเอาดอกนี้ดีกว่าจ้ะ ค่อยหนุ่ม แม่นเห็ดหยังนอนเปดเลดอยู่นี่จ้ะ โอ้ เห็ดเผิ้งแย้ แมงกินขาเพิ่นจ้ะ แกงแซ่บเด้อจ้ะนี่ เบิ่งก่อนจ้ะ มันแม่นเห็ดบดดินบ่ ดอกน้อยๆ น่าจะแม่นอยู่ แม่นอยู่จ้ะ ดอกน้อยๆ ดอกน้อยก็เอาตั๊วเนาะพี่น้อง เห็ดบดดินนี่แซ่บเด้อจ้ะ ดินแห้งอยู่จ้ะ เห็ดบ่ค่อยอันนี้ปานใด ขาลายจ้ะ ดอกนี้เห็ดหยังน้อ ดอกนี้เห็ดเผิ้งแย้จ้ะ ดอกนี้แม่นหยังล่ะนี่ ขาลาย มาเห็นดอกหนึ่งจ้ะ สงสัยว่าคือเห็ดอิหยัง พี่น้องเบิ่งซอยแหน่ เห็ดอิหยังเนาะจ้ะนี่ แต่ว่ามีดอกหนึ่ง แมงกินเด้จ้ะ นี่ บ่คุ้นเลย คล้ายๆ เห็ดน่ะ หลังแหล่ คล้ายเห็ดกอ เอ้ย เห็ด ไอ้ อิหยังล่ะพี่น้อง หลงฮอดชื่อเห็ดบาดนี้ คือเห็ดไข่เนาะ เออ แม่น แต่ว่าขากวางๆ อยู่เด้จ้ะ มาแยงซอยกันแหน่จ้ะ ผู้ใดฮู้ คอมเมนต์ให้ยายกะต่าใหญ่ฮู้นำแหน่จ้ะ เพราะว่าป่านี่ก็เพิ่งเคยมา มื้อมานี่เทื่อที่ 3 เนาะจ้ะ ป่าที่เคยไปนี่เพิ่นก็ปิดป่าไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ย้อนโควิด มาวิเคราะห์กันก่อนจ้ะว่าเห็ดอิหยังเนาะ เห็นหมู่เพิ่นแล้วจ้ะนี่ น่าจะเป็นเห็ดหลังแหล่เด้อจ้ะพี่น้อง ขาก็กวางอยู่แหม ทางพี้ดอกหนึ่ง แมงก็กินอยู่ แต่ว่าแมงกินนี่ก็เชื่อถือบ่ได้ปานใดเนาะจ้ะ นี่ ว่าแม่นกินได้อยู่ ว่าเห็ดหลังแหล่คักๆ แล้วจ้ะพี่น้อง พ้อดอกงามๆ เลยจ้ะ ดอกงามๆ เลย คลิปก่อนที่ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งหม่องนี้ดอกงามๆ เด้อจ้ะ ตอนนี้เหลือออกบ่หลายแล้วจ้ะ เห็ดเผิ้งทหารจ้ะ เอิ้นคือกันบ่เนาะจ้ะ บ้านพี่น้อง
นี่ดอกนึง
โอ้ งามเด้อจ้ะ งามงาม
นี่ดอกนึง
พ้อหมู่หนึ่งจ้ะ พ้อหมู่หนึ่งจ้า อันนี้สองดอกจ้ะ อันนี้สองดอก หมู่เดียวกันนี่แหละจ้ะ โอ้ย เอาบ่ได้พี่น้องเอ้ย ดอกเห็ด ซอกหลีกอยู่พี่น้อง แน่ เห็ดเผิ้งข้าวจี่ แกงแล้วดำปานถ่านเลยจ้ะ มีแต่ดอกน้อยๆ จ้ะ น้อยก็เอาตั๊วเนาะ แกงแซ่บ พ้อขาลายแล้วจ้า สามสี่ดอกอยู่นี่จ้าพี่น้อง พุ้นดอกหนึ่งจ้า อยู่ทางพุ้นก็ดอกหนึ่งจ้ะ แต่ว่าอยู่ไกล เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บอยู่จ้ะ ใต้ตองจ้ะ ดอกนั้นก็เฒ่าแล้วจ้ะ เผิ้งแย้แกงแซ่บ ขาลายจ้า สิดอกหยังเนาะพี่น้อง เอาเบิ่งนำกันจ้ะ เบิ่งเห็ดเผิ้งแย้ดอกนี้จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดเผิ้งแย้แกงแซ่บคือกันเด้อ ดอกน้อยๆ มาพ้อหมู่หนึ่งจ้ะ ดอกกำลังงามเลยจ้ะ พุ้นน่ะ ขาตันๆ เลย ดอกงามๆ เลยจ้ะ กำลังออก แหม ขาเพิ่น อินดี้ขนาดเด้ขาเพิ่นนี่ บ่คือไผจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า งามๆ จ้ะ ดอกนี้หัวขาดล้มเต็บเสียบอยู่จ้ะ โอ้ย ไปทางเฒ่าแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าขาเพิ่นแข็งเด้แหม ดอกนี้เพิ่นยังหนุ่มอยู่จ้ะ กินได้อยู่จ้ะ มาพ้อเจ้าถิ่นแล้วจ้า กำลังกินหยังอยู่บุนี่ มาจ๊ะเอ๋พอดีพี่น้องเอ๋ย โอ้ย ย่างป่าย่างดงก็ระวังกันแหน่เด้อ แม่นงูหยังน้อพี่น้องนี่ ไปทางไผทางมันเนาะจ้า หากินไผหากินมันเนาะ ไปจ้ะไป เผิ้งแย้ อันนี้เห็ดเผิ้งขมบ่ เห็ดเผิ้งขม กำลังเกิดก็มีจ้ะ เนี่ย กำลังออกดอกน้อยๆ แหม ออกสมกันอยู่ หลายเห็ดเลย สองสามอย่างออกรวมๆ กัน อุ้ย ดอกเห็ดจ้ะ อุ้ย ดอกงาม นี่ขาเพิ่น นี่ดอกเห็ดจ้า พาพี่พาน้องซิมผลไม้ป่าก่อนจ้ะ บักโม อย่าให้ติดแข้วเด้อ อย่าให้ถืกแข้วเด้อจ้ะ ติดแข้วแท้เด้อนี่ เหนียว แต่ว่ากินก็มีแฮง มีแฮงเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ เป็นตาแซ่บเนาะจ้ะ พู้นน่ะ ซิมก่อนจ้ะ ล้มแป้งแงงอยู่จ้ะ เห็ดเผิ้งข้าวตั๊วนี่จ้ะ กำลังออกดอกน้อยๆ ดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งข้าวเลยจ้ะนี่ เผิ้ง โอ้ย เห็ดเผิ้งขมิ้น เห็ดเผิ้งขี้หมิ่นจ้ะ บ่แม่นเห็ดเผิ้งข้าว ดอกน้อยๆ เห็ดเบื่อตั๊วจ้ะนี่ บ่แม่นเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งข้าวจ้า ดอกเพิ่นขาดน้ำเนาะจ้ะ ดอกเพิ่นจะเป็นแตกๆ เนาะ เผิ้งแย้ดอกงามๆ หาเห็ดเมื่อยละจ้ามื้อนี้ กะได้เกือบเต็มตาเต็มบุงคือเก่าแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวก็สิออกไปข้างนอกแล้วเนาะจ้าเนาะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ชายๆ ป่าเกือบติดทางออกแล้วจ้า สำหรับมื้อนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปเลยเด้อจ้า โอกาสหน้าจั่งพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็หมานคือเก่าล่ะพี่น้อง มาเอาไปแกงเด้อจ้า ได้ต่าใหญ่คือเก่า เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้า ออกจากป่าแล้ว หมานๆ จ้า